ครับพยายามระมัดระวังครับ ที่เราทำได้ก็คือสวมหน้ากากนะครับ สวมหน้ากากผมนี่แนะนำหน้ากากผ้า ที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่ามันซักได้ และใช้เป็นปี ไม่เปลือง และไม่มีปัญหาเรื่องมลพิษ ใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งนะแต่ว่าคนแนะนำว่าก็ต้องสวมสองชั้นดูว่าสถานที่เราไปนะครับ ก็ดูว่าคนที่ติดเนี่ยมาจากอะไร เมื่อวานคืนที่ไปเยี่ยมเรือนจำนะ บังเอิญเรือนจำที่ตรังนะ ยังทำได้อยู่ก็คือยังคุมได้ 100% ก็เลยไปเรียน พระผู้บัญชาการเลยบอกว่าท่านครับรักษาให้แน่นนะเพราะถ้าติดหนึ่งคนทั้งหมดที่ 2,000 กว่าคนในนี้ ถ้าติดหนึ่งคนไอ้ 2,000 คนจะติดหมดอ่ะ อาจติดไม่พร้อมเพราะนั้นต้องคุมเรื่องนี้ให้ได้ งั้นขอ อาจารย์ทั้งหลายเพื่อนครูทั้งหลายนะรวมทั้งพวกครูด้วยครับ และนักเรียนของเราอย่าได้ติดเชื้อโควิด -19 ขอให้กำลังใจกันทุกคน เราต้องภูมิใจงานที่เราทำนะครับ เราเลือกงานของเรา ผมเนี่ยเลือกเป็นนักการเมืองนะเวลาใครว่านักการเมืองไม่ดีเนี่ยโดยส่วนตัวลึกๆก็เสียใจแต่ว่าเราภาคภูมิใจว่าเราจะต้องภาคภูมิใจในสิ่งที่เลือกเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น แล้วก็เราก็ต้องพยายามชี้นำ ในส่วนในการชี้นำ ในงานที่เราทำให้ดีผมก็ทำหน้าที่ในประธานเนี่ยตรงไปตรงมาให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่สามารถทำได้การแต่งตั้งราชการในสภาก็ตรงไปตรงมาเพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าสู่กรอบระบบที่ว่าฝ่ายนิติบัญญัติจะต้องเป็นหลักแนะนำสมาชิกก็ตลอดเวลาว่าเราฝ่ายกฎหมายนะ เราออกกฎหมายบังคับคนทั่วประเทศ แต่เรา ไม่เคารพกฎเกณฑ์กติกาอย่างนี้มันไม่ถูก เพราะเราเป็นฝ่ายกฎหมายบังคับทั่วประเทศเราก็ต้องเป็นตัวอย่างในการเคารพกฎเกณฑ์กติกา ก็แนะนำเข้าไปแต่คน 400-500 คนเนี่ยก็500ประเภทนะครับ มันไม่เหมือนกันแล้วครับแต่ละคนแต่ว่ามันมีหลัก บ้านเมืองมันปกครองด้วยหลักมันก็ต้องยึดหลักที่ผมเน้นมาตอนต้นว่ามันมีหลักอยู่ หลักกฎหมายปกครองด้วยหลักกฎหมาย เมื่อละเมิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไปแต่ตราบที่ไม่ละเมิดกฎหมายท่านมีสิทธิ์ในวิธีตามประชาธิปไตย ผมก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับ ตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีลงไปเลยนะครับเพราะว่ามาทำงานที่นี่ก็รู้ว่างานหนัก แล้วก็ เกี่ยวข้องกับคนมากอยากเรียนพวกเรานะครับว่า จริงตัวเลขหลังสุดเนี่ยผมเรียนว่านอกเหนือจาก เรื่องของความสามารถของคนเรื่องคุณภาพเรื่องอะไร เรื่องของระยะเวลาในทำงานก็มีส่วนมากในการที่ทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จที่ผมสามารถทำอะไรได้เยอะเนี่ยผมอยู่3 ปีนะครับ3 ปีเนี่ยมันมีรากพอที่เราจะคิดแต่หลังจากผมแล้วเนี่ยก็ยากครับ ในสมัย ท่านทักษิณเป็นนายกเนี่ยรัฐมนตรีเปลี่ยนตัวเฉลี่ย6 เดือนครั้ง ผมนั่งดูตัวเลขเลยนะครับว่าคนนี้อยู่กี่เดือน2 เดือนเศษคนนี้อยู่ เปลี่ยนกันเป็นจนกระทั่งในที่สุดแล้วเอาเวลาที่ไหนมาคิดเนี่ย เหมือนแม่ทัพภาค 4ครับก่อนจะเกิดเหตุวิกฤต ความสงบเนี่ยเขาเปลี่ยนแม่ทัพภาค 4ปกติแม่ทัพภาค 4อยู่คน2 ปี นี่2 ปี4 คน ยังไม่ทันขนของเลยครับได้แล้ว เพื่อให้พวกได้เป็นแม่ทัพ กระทรวงสาธารณสุขนี่ก็ส่งคนมาเดี๋ยวออก มีได้เป็นสักปีสักคนตรงนั้นก็ ไม่กี่เดือนเพราะฉะนั้น เป็นเวลาที่ต้องให้โอกาสการได้อยู่ช่วงระยะสั้นๆยากที่จะทำอะไรได้สำเร็จเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่อยู่นั้นก็เป็นส่วนสำคัญ ก็ขอพวกเราที่ทำงานในหน้าที่นะครับตั้งแต่ปลัดกระทรวงลงไปนะผมไม่พูดฝ่ายการเมือง ท่านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ปลัดกระทรวงลงไปเนี่ยท่านมีเวลาอยู่ทำงานเป็นระยะเวลา ในเวลาราชการท่านพอสมควรมีเวลาขอให้คิดวันสิ้นสุดไว้ด้วยเพราะอะไรที่ยังทำไม่เสร็จ ทำให้จบเพราะมิฉะนั้นมันจะทำไม่ทันเมื่อถึงเวลาเราทำไม่ทันครับครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ